จุงกระแมวบองประอูนนะครับสุรุกเนียซัมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลู่เพลิน OFFiCIAL นะครับโอ้ยสูนหลายบนี้บ่ได้ร้องครับผมเตรียมเพลงมาอย่างดีครับบ่ได้ร้องครับพี่น้องนะครับผมว่าสิออกไปร้องน้ำเขาแต่บ่ได้ร้องนะครับเลยค่าน้ำยากเครื่องนะครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้ก็กำลังเก็บของอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับในการ <laughs> นะครับทำแมวล่ากิจกรรมแมวล่านะครับผมพี่น้องสำหรับทุกคนนะครับที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับนี่ควบคุมระบบควบคุมระบบเสียงนะครับอยู่นี่วันนี้ควบคุมระบบภาพนะครับผมฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ส่งนะครับผมฮะให้ความรู้ด้วยนะครับผมฮะพี่ส่ง HD นะครับผมฮะทีมงานพี่ส่ง HD นะครับ นี่นะครับอุปกรณ์พร้อมครบมือนะครับผมฮะกับทีมงานไลฟ์สดนะครับ นี่พี่ส่ง HD นะครับผมฮะเดี๋ยวตอนนี้นะครับกับพี่น้องทุกคนนะครับตอนนี้กับข้าวก็กำลังกินแซ่บๆนะครับบอสก็กินข้าวกำลังอิ่มนะครับนี่
มาครับมา
นะครับพร้อมด้วยกับไอ้จักริดนะครับ แซ่บบ่ ต่างโดนต่างด้านพอกิน นี่ <laughs> ไปครับผมฮะเดี๋ยวไป
ก็แล้วรายการครับ
จบแล้วครับรายการตอนนี้นะครับเหลือแต่ว่าอัน รับประทานนะครับผม <laughs> จะกินเรากินอยู่นะครับสมบักแตงครับผมฮะสมแตง
ผมแก
มีหอดปิ้งไก่นะครับผมฮะมีหอดลาบพร้อมนะครับผัก
ก็ยังมู มึงก็ยังเกียร์เนี่ย
นี่ <laughs> ไปนะครับผมเดี๋ยวไปหาอาจารย์หมูกูกจักหน่อยหนึงเราอยู่ไสล่ะโอ้ยคิดหอดเราอยู่คิดหอดเราอย่างแห้งเลยอาจารย์เมื่อกี้ ผมสิร้องตอนไหนใช่ผมร้องตอนไหน
เขาปิดแล้ว
เอา
เขาปล่อยจังลอง
แล้วผมสิได้ร้องตอนไหน
จังลอง
หวยมันบ่ได้ได้นี่เตรียมเพลงมาว่าสิร้องบ่ได้ร้องนี่เฮ็ดจังไดนี่
แล้วแต่เจ้าแล้วแต่ข่อยยังบ่ได้ลองไง
เอาบ่ คือกันบ่นี่
ก็คือกันตัว
เอาบ่ได้ร้องคือกันบ่
ว่าสิลองเขาก็บ่ให้ลองเขามาต่อเพลงไว้เพลงไว้
นี่ได้ยินร้องอยู่เด้ได้ยินร้องอยู่เด้
บ่ได้ร้อง
เอ้ยตอนนั้นน่ะได้ยินอยู่
ตอนไหน
กระโดดตีโองตีโองตีโอง
ก็ร้องเพลงเดียวอ่ะล่ะตีโอ่งตีโอ่งนี่ล่ะ
ว้า ว
ก็ร้องเพลงพญาสยามไส้ตอนนั้น
คนผู้ใดมาลองตีโอง
เราขี้ข้านอาบน้ำแล้วก็เลยกระโดดตีโอ่งละตีโอ่งตีโอ่ง ตีน้ำอยู่โอ่งละลงโถลงโถ
อุ้ยนะครับ
อะไรวูจักอะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้ เตรียมเก็บของอยู่ครับพี่น้องนะครับ
เก็บของอยู่นี่วู
อุ้ยอะไร ผมเตรียมเพลงมาอย่างดีเลยไม่ได้ร้องเลยเนี่ย
เพลงอะไร
เลิกตัดเลิกตัด
ยู คุณจะมาร้องอะไรเลิกตัดเลิกตัด
เอาเลิกตัดเลิกตัด
อะไรเลิกตัดอะไร
เอาแล้วภาษาบ้านนายเขาเรียกอะไรโบเลิกตัด
อะไรวะเลิกตัดเลิกตัด
เลิกตัดเลิกตัดไง
คืออะไร
ไม่รู้อะไรอ่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ไม่โอ้โห
โอ้ยเพลงเขาออกดัง
นี่ขนาดไม่รู้จักนะนี่ทำไมสำเนียงมันไปทางนั้นล่ะ
ไม่รู้จักดินี่
ไม่ผมไม่รู้จริงๆว่ามันไปเลิก
โว้ย
บู
ตัดเลิกตัดอะไร
ย
ไม่รู้คนนี้
ไม่รู้เด้โอ้รอเรืออักขระมาชัดเจนมาเต็มเลย
โอ้ก็เรียนเนาะรอสี่เนาะ
รอซื้อ
โอ้ โอ้ กินข้าวไปว่าอะไรภาษาเขมร
โอ้ย เออ กิน
โอบาย
ฮะ
ฮะ
โอบาย
เอาแล้วรู้ได้ยังไง
เออรู้ได้ไง
ไม่เห็นเขาพูดกันไงก็พูดตามเขา
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
ตายแล้วขนาดบ่รู้ได้นี่
เรียนตามเขาเออเรียนตามเขามา
เออ โอ
อ๋อยังไป้ไหนมา
ตอนนาโม
เฮ้ย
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 เห็นเขาพูดกันบ่อยไหม
อ๋อเรีย
อ๋อ ไปเที่ยวมา
โตเทียวโม
เฮ้ย
โอ้ยเฮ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 ้ย
ทำไมถึงรู้วะ
ทำไมถึงรู้วะ
ก็เห็นเขาพูดกันก็พูดตาม
อ๋
โอ้
เขาเออพูด
โอ
อ
ตามเขา
แล้วงูล่ะ
้
ฮะ
งูล่ะคำว่างู
ปว
เฮ้ย
ปว
เฮ้ยปัวเฮ้ยไอ้แค่นี้เรียกพวกอีก
จะเรียกพวกมาทำไม
ใช่ปวปวไปมางู
โอ้แล้วท้องล่ะ
เออ
ท้องกับปวเหมือนกันนี่
เอา
เออ
ทำไมถึงปั้วเหมือนกัน ทำไมถึงปั้วเหมือนกัน
เอาศัพท์เดียวกันหรือเปล่านี่
เออ
สับเดียวกันสับเดียวกัน
นายเป็นคนที่นั่นใช่ไหม
อ๋อต้องสับเฮ้ยทำไมรู้วะ
ใช่
เอ้ยไม่ใช่แล้วทำไมรู้วะ
เขาพูดกันบ่อยเขาพูดกันบ่อยอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อพวกเรียนสูง
อ๋อ
ใช่เรียนสูง
โอ
แล้วงูกัดท้องล่ะ
้
ปวจับปว
เฮ้ย
โอ้ยกูว่า
จับปั้ว
โอ้ยมันได้แล้วเนี่ยสำเนียงมันใช่เลยนะนี่
เฮ้ย เฮ้ยสำเนียงมันใช่ดิ
เอ้ยมันใช่เลยนะเนี่ย
เฮ้ยเรียนเยอะ
คนแถวนั้นแน่นอนเลย
เฮ้ยเรียนเยอะเป็นการเรียนเยอะ
เออ
คนแถวนั้นใช่ไหมนี่
โอ้ย ต้องใช่คนแถวนั้นแน่นอนเลยนี่
ไปเรียนรู้กับเขามา
เออ
โอ
อ๋อไปเรียนรู้
ชาวบ้าน
้
มา
เขาพา
แล้วเป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหนนี่
คนที่ไหนนี่
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
คนที่ไหนวะ
จะอ้าว
เอาเป็นคนที่ไหนเป็นคนที่เขมรหรือเปล่าเนี่ยเป็นเขมรหรือเปล่าเนี่ย
เป็นคนที่ไหนทำไมถึงรู้ภาษาเขมร
ไม่ใช่เขมร
เอาแล้วคนที่ไหน
จริงๆเชื้ออยู่นู่นแหละแถวแถวนั่นแหละ
แถวไหนอ่ะ
แถวไหน
แถวเขมร
โอ้ย <laughs> มีหน้าล่ะไอ้สำเนียงมันให้เลย
เดี๋ยวให้ ผมถามอีกหน่อย
ถามว่า
คำว่าหัวภาษาเขมรว่ายังไง
หัว
เออ
กระบาล
โอกบาล
กระบ้าแล้ว
ไลล่ะ
อะไร อะไรวะ
ไล
โอ้มีอะไรวะด้วย
ไลภาษาเขมรอะไร
ลืมเลยอาจารย์
แล้วคำว่าตูดล่ะ
ตะปุก
หืม
ตะปุก
ไม่ใช่สมาแล้วอะไร
อะไรเนาะ
อะไรไม่รู้
ใช่สมาเหรอ
นะจักแล้ว
ไหลสมาใช่ไหม
ไหลสมาใช่ไหมน่าจะใช่มั้ง แล้วฟันล่ะ
ทำไมอาจารย์รู้
ผมก็เดาเอา
โอ้อันนี้ยิงไปใหญ่เลยนี่เดาเดาอย่างเดียวเลย
จำเข้ามา
ทำไมเดาถูกอ่ะ
ผมก็จำเขามาจำเขามา
อะไรวะทำ ไมเดาถูกนี่อย่าบอกนะว่ากระเดากระเดากระเดานี่
ไม่ใช่
เดาเดาเดาหมายถึงว่าเดาเดาเดานะ
ผมว่าน่าจะเดาถูกนะ
เออ
โอ้ยเดาเดา
อ๋อเหรอ
โอ้ยเนาะ
เดาถูกไหม
เดาไม่ใช่เดา
โอ้โห
คนละอย่างกัน
นะครับพี่น้องก็เก็บของอยู่เวาโน่หัวมนกันครับในช่วงเก็บของนะครับ
ครับผม ครับ
พวกเข้านะครับก็จังซี่ละไม่กี้ก็อยู่เบื้องหลังก็จังซี่ละ
แมนครับ
ขี้กากับเกลื่อน
กากกับเกลื่อนคอยเป็นกากจะเป็นเกลื่อนมันบ่เพราะว่าเขาบ่ให้ออกหน้าเด้เขาบ่ให้ร้องเพลงเด้
แม่นบ่ เออเป็นยังไง โอ
คือเขามาต่อเพลงใหม่ต่อเพลงใหม่
้ เอาโบช่วยน้องเก็บหน่อยน้องไม่เห็น
คอยก็เมื่อยเว้ย เปิดขี่รถมาไกล
ฮะเมื่อยอยู่บ่เฮ็ดหยังเมื่อย
ฮะ
เฮ็ดหยังเมื่อย
ขี่รถ
เอาบ่
ไม่ขี่รถ
ขับเองบ่ได้นี่จังว่าเมื่อย
บ่ล่ะมันเดินทางไกล
เอา มื้อนั้นคือว่าจังศูนย์อีหยังคือศูนย์ให้ไผคือสิไปขับรถเองไม่นั่งขับรถเอง
ฮะ
ศูนย์ให้ไผ
ศูนย์ตัวนั่นไปนั่นมาเที่ยวไรข่อยก็ไปขับรถเองรถเลย
<laughs> ศูนย์ให้เผาเอกนะ
ศูนย์แล้ว
โอ้ยอิหยังมา
นั่นไปนั่นมาอะไรผู้อื่นเขาละถาอยู่ซั่น
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
ข่อยก็ศูนย์ตัว
อาจารย์พกระเบิดมาด้วยนะ
มาท่าข่อยไหมเอา
เอาท่าบ่ท่าหยังเขาท่าหยังเอา
มาท่าข่อยว่า แต่จะลองขับรถเองดูข่อยก็จะไปขับให้ขี่เห็นดอก
<laughs>
ข่อยกล้าขี่บ่ล่ะว่าซั่นดอกเฮ็ดใบประกันมาไปว่ะ
เออ เออ เอาก็นำหาตัวอยู่ได้มื้อนั้นก็ได้
เออ
นำหาเราว่าไปเข้าห้องน้ำเอาไปเข้าห้องน้ำก็ไปเข้าคนเดียว
โอ้ยกระจักเลี้ยว
เดี๋ยวเอาแม็กกี้ไปนั่งเล่นน้ำมันพี่ก็ได้โอ้อากาศเย็น
บัดใด บัดใดแท้เว้ย
แม็กกี้ไปนั่งเล่นน้ำมูอย่างที่น้ำมูไหนไปพุ่นน้ำไปโซกัน
โอ
จบ้แบบเท่
ยโพดโพดบ่นนะ
โอเคครับ
ๆที่ให้เพิ่นเป็นน้องไก่ไอ้เด้อผู้เสียงดีๆคิดต่อน้ำผู้เสียงดีๆนี่นะ
โอ้ยจะว่าไป้
โอ ย
เพราะว่าสิให้เพิ่น cover บ่แน่อาจจะเป็น วันที่30ยามเว้นก็ได้30โอ้ยถึงยากคือเขาเดี๋ยว แขกรับเชิญมาอีกหรือเป็น31แต่ว่าต้องไปน้ำกันเลยบ่ต้องไปใช้สายหลายเที่ยวไปน้ำกันเลยกับไอ้เลย
30ก็สิขาต้อนรับแขกรับเชิญบ่
พ่น
แมนแมนแมนแล้วก็
เอาล่ะมื้ออื่นเด้
บ่ได้ก็มืออื่นคิดว่าเอาเสียงไอ้ดิ กดดันเจ้าของไลฟ์มันบ่ได้กลายเป็นบ่ได้นอนไหม เห็นบ่นี่จามอยู่ปิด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 แล้วก็เสียงแหบ
<laughs>
อัดโค เดี๋ยวผมไปอัดก่อนซะ
โถ่เอ้ย ที่ไหนได้เหรอ้โอ้
โอ ย
เดี๋ยวผมไปอัดก่อนซะลิตตัวสล็อตเอาอัดรบกวนกันเลย
<laughs>
ผมลองได้แล้วเพลงนี้นะ เดี๋ยวผมไปอัดก่อนโหลดนี่
เอาไปสวัสดีไอ้ฟังนะไปนั่งสู้กันปะแม่จ้างจูงน้องไปนู่น
อืม ไปเมื่อกี้ท่านนะ
ตามกินเขาอยู่บนไม่มู
แล้วเก็บของกัน
เดี๋ยวเราเก็บของก่อน ผมก็จะเก็บของก่อนพอดีเลยนะครับผมฮะเดี๋ยวก็ได้เวลานะครับพี่น้อง
ไปกระเป๋าคีย์บอร์ดด้วยนะ
ห้องบีนะพี่โซ
กระเป๋าคีย์บอร์ดอยู่ข้างหลัง
เราอยู่ห้องบีห้องใหญ่มีห้องน้ำในตัว
อยู่เทิงโต๊ะข้างหลังนี่นะครับ นี่
กระโดดตีองละตีองตีอง
นะครับน้อง อันนี้คือ น้องเพิ่นใส่ความสามารถเองนะครับคือว่าจะบอกเพิ่นเพิ่นหาได้นะครับเพราะว่าขันบ่อันนี้นะครับเอามาไว้เทิงนี้ก่อนก็ได้
ครับ
เอา
กระโดดตีองละตีองตีอง
<laughs>
ก็ขึ้นมาถึงเพลงนี้
โพดโพแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บของนะครับพี่น้อง
ได้เฮ็ดดนตรีให้เรา
แต่ว่าลี่เราดิไทยก้อยละปังละมู
อายมักก้อย
ลีลาวดีน้องขายก้อยบอ
ลีลาวดีน้องมักก้อยบ่ กะขายคือเก่าละเนาะ
เนื่อน
ก้อยผมแห่งมักยามกินแกมเรา
<laughs>
บ่ต้องใส่ถุง ให้เฝ้าเฝ้าปรุงอายแห่งหิวเรา
หิวข้าว
เพลงเขาเนี่ย
เอาบ่
อีกเพลงหนึ่งเรวตะถาเพ่น
อืมฮึ
เรวตะถาเพ่น
เรียกว่าตาทาเพน
หอระฆังสูงเพียงฟ้าลีลาวดีเห็นหลวงพี่ไหม
เบอร์
เลวตาบ่เห็นจังใดกางเกงในบ่ใส่ครับ
เออ
เฮ้ยเนาะ
โอ้ยอันนี้มันเป็นเพลงแปลงเขาแปลงมาแล้วเด้อพี่น้อง
เป็นเพลงแปลงเป็นเพลงแปลง
เขาแปลงมาแล้วมันบ่
ครับเพิ่นแปลงมาแล้วอาจารย์หนุ่มสยามชัยเราแปลงมา
อ๋อ
เด้
<laughs> พ่อเดี๋ยวหัวได้พี่น้องนะครับผม
พ่อได้หัว
อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ
จ้า
นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับผมฮะก็เดี๋ยวเลิกตัดแล้วบ่
เลิกตัดเลิกตัด
<laughs> เอาพี่น้องนะครับเก็บของแล้วก็สิพาแม่กี้ไปนั่งกินข้าวนะครับผมพี่น้องโอ้ยไฟมันแจ้งแห้งนะครับเบิ่งเลยนะ
ครับ ครับผม ไปแกล้งไปเยี่ยวกันนะพ่อนี่
ครับ ได้คือเก่า
เยี่ยวเราได้ป่ะนี่เยี่ยวแตกแล้ว
ได้คือเก่า นะครับ แล้วก็
ที่คอยกดผิดกดถือนี่บ่เป็นหยังได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวให้พี่น้องนะครับผม เป็นหยังล่ะ
ปวดเยี่ยวนี่เดี๋ยวล่ะ
โอ้
ว่าสิลุกไปเยี่ยวกับบ่กล้าลุกนี่
ย บ่มีผู้ใดพาไปเหี่ยวเลยบ่
บ่กับมีอยู่แตะวันนั่น
บ่นะ
มันปวดเยี่ยวช่วงกันกลางเพลงกันแหม
แสงมันแค่ คือพากันใจดำแท้ คือบ่พาอาจารย์มากี่ไปเหี่ยวเลย
ว่าสิลุก สิไปเยี่ยวกับเขาเจ้ากับมาต่อเพลงต่อเพลงต่อเพลงไว้เนาะ
ไปไปเหี่ยวซะนะ
หาเยี่ยวห่อนตัว
ไปไปเหี่ยว ไปไปเหี่ยว <laughs> อันนะครับผมพี่น้องนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงสำนีสักก้อนก็แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมให้อย่าลืมกดไลค์
ครับ ครับผม
Subscribe ให้กับช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
ฝากช่องหลานน้ำเด้อ
อู้แซงไอไปแล้วได้ตอนนี้
ฮะ
แซงไอไปแล้วได้ช่อง
แซงจังไดหาบอกเนาะ
เอาอีหลีของแม็กกี้
หัวก็ 26,000
26,000ของไอ22,000เนาะ
รู้จะว่าเถอะ
อีหลีครับผม นะครับตอนนี้นะครับไปกดไลค์กด
ครับ
Subscribe ให้ช่องน้องแม็กกี้ด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็อย่าลืม
ครับ แม็กกี้ฟรีสไตล์ Official นะครับผมฝากไว้เนี่ย
นะครับผมฮะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยกันแล้วกันเด้อคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่สวัสดีครับจุงกระบายบายอัอกุลครับผม
ครับผม สวัสดีคร บ